วันนี้เรามา ดูที่พักราคาประหยัด นี่ ห้องกว้างมากเลย 500 500 บาท คุ้มเกิน <coughs> บรรยากาศ กลางสวนทุเรียน ดี ถ้ามาหน้าทุเรียน เจ้าของบอกมี ทุเรียนให้กินด้วย มาเลย ดีมากเลย ห้องสวย สวยเกิน ห้องราคา500หาไม่ได้แล้วแถวนี้ แต่เมื่อวาน500หนูวิ่งบนหลังคาฝ้าหาย <laughs> โอเคเลย มีที่นั่งให้กินเยอะนะ ข้างหน้าจะเป็นร้านสเต็ก ร้านกาแฟสด มีที่นั่งแบบธรรมชาติ เหมาะมากเลย สวยเลยอะ ห้องดีมาก ดูบรรยากาศดิ รีสอร์ทเล็กๆนะครับ มีอยู่แค่4หลัง สนใจโทรจองล่วงหน้าเลย ห้องมีจำกัด นี่ตรงนี้ อ่ะตรงนี้ก็น่านั่งเนี่ย อะไร ว่าจะนั่งอยู่นะ ที่นั่งสวยมาก แหมน่านั่งชิวจริง อันนี้บรรยากาศด้านหน้า ด้านหน้าเป็นคาเฟ่ กาแฟสด กาแฟสดสวยเลย นี่ สเต็กเด็กแนว ร้าน เป็นขายสเต็ก ปิด2 ทุ่มนะ ร้านอาหาร หายากเลยที่พักดีๆไง <laughs> นี่ได้บรรยากาศนักเรียนประถม มาดูตรงนี้เนี่ย <laughs> มีโต๊ะนักเรียนด้วยครับ นึกถึงโต๊ะนักเรียนประถมเนี่ย
มันมีโต๊ะหน้านั่งนะเนี่ยตรงนี้เนี่ย
นั่งก็จะมานั่งอยู่เนี่ย สั่งสเต็กเข้าไปแล้วเนี่ย เดี๋ยว
อ่านเขายังไม่อ่าน
ฮะ
สั่งไปเขายังไม่อ่านเลย
เอา
จริงๆกูเดินไปบอกเขา
เห็นเขาทำอยู่นะน่ะหรือเขาทำของพ่ออยู่
ใส่
เนี่ยดู นะที่นั่งดีเนี่ยถ้ามันมืดถ้าเขาติดไฟเยอะๆหน่อยเลยแจ่มเลยเดี๋ยวดูไฟเขาติดเยอะไหม สวยเลย ตรงนี้ก็น่านั่งนะนี่ อันนี้ต้นอะไรวะกระทกโลกปะ ใครมาระยอง เชิญได้เลยครับ อำเภอแกลง search เลย บ้านสวน ตั้งเจริญ บ้านสวนตั้งเจริญกิจนี่ เนี่ย อย่างที่เห็นนี่หลังละ500ต่อคืน ข้างในอย่างกว้าง คุ้มมาก เทียบราคา500นี่ที่นี่ดีที่สุดเลย กับที่พักคืนละ500ที่เนี่ยดีสุด ครับฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับกด Subscribe กดติดตาม ขับไปแวะไปครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามีที่พักดีๆก็จะมาอัปเดตให้ได้ทราบกัน ถ้าไม่ดีเราก็ไม่ลง สวัสดีครับ